โอเคครับผมก็กราบสวัสดีนะ วันนี้เราจะมาสุ่มกิจกรรมใหม่ คือไม่รู้ว่าหมดกี่เพชรนะแต่แบบอืมตอนแรกเก็บเพชรไว้เรื่อยๆแต่เห็นแล้วนะก็จะน่าสุ่มครับสุ่มนะ <laughs> สุ่มสิบครั้งสองร้อยยี่สิบห้าเพชรนะครับเออสุ่มแม่งไปเลยนะ โอเคเป็นการแจ้งเตือนนะไม่ไม่เรากดไปครับ ดูครับได้สาม ได้สี่โอ้ย ได้สี่ ได้สี่อีกแล้วโอ้โหชอบสี่ไอ้สัตว์เอ้ยโอ้ได้ห้า อ่าได้หก เออได้หก เอ่อได้เจ็ดโอ้โหเกลือ เกลือครับผม ได้แปด โอ้ยเกลือเลยเกลือ มีอยู่ยี่สิบสองดาวครับผม คือกูต้องสุ่มกี่เพชรวะเนี่ยกูหมดกูจะหมดกี่เพชรวะเย้ย เย้ย <laughs> เดี๋ยวสุ่มอีกสิบครั้งครับผม จัดไป หนึ่งเฮ้ยได้ครับผม หมดกี่เพชรวะ <laughs> กูได้ชุดเลยอ่ะน่าเออสองร้อยยี่สิบห้าหมดไปห้าร้อยเพชรปะ เดี๋ยวเอาไม่ใช่นี่วะ เอียกูตกเลขไอ้สัตว์สี่ร้อยห้าสิบเพชร หมดไปสี่ร้อยห้าสิบเพชรครับผมถือว่า คุ้มไหมถือว่าคุ้มครับผมนะคุ้มคุ้มแบบสัสๆเลย โอเคครับผมผมได้ชุดมาแล้วครับผมคือโอเค ต้องขอบคุณกันเลยทีเดียวครับผมผมได้ชุดแล้ว น่าจะมีแค่นี้แหละครับผมก็ นะถือว่าสุ่มเล่นๆกันไปครับถือว่าคุ้มกิจกรรมนี้ของผมนะแต่สำหรับของทุกคนคือกูไม่รู้ไงว่าพวกมึงจะคุ้มแบบกูหรือเปล่าแต่ สำหรับผมอะคุ้มคุ้มแบบคุ้มจัดๆเลยครับ